สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาคุยผู้สนใจพระเครื่องชาวสิงคโปร์กับ Lawrence Tan Lawrence Tan นี่แปลว่าอะไร
ตันก็คือนามสกุลฮะ
นามสกุลหรือแซ่ตัน
ลอ แซ่ตันฮะแต่เขาไม่ชื่อแซ่แล้วก็แซ่นะแต่ว่าคนไทยชอบเรียกว่าแซ่แต่จำเป็นไม่จำเป็นต้องพูดว่าแซ่แล้วก็ตันอย่างเดียวตันอย่างเดียว
ตัน ลอเรนตัน
ตันครับ
Lawrence Tan ทำไมสนใจพระเครื่องครับยังไงเล่าให้ฟังนิดนึง
มันชอบอยู่ในสายเลือดนะครับ
พูดแล้วชอบอยู่ในสายเลือด
มันชอบฮะ สวดชินบัญชรได้ก็ชอบอยู่ด้วย
นี่สวดสวดชินบัญชรได้
ครับผมได้เลย
Lawrence Tan บวชได้ข่าวว่าบวชพระกี่เที่ยว
สองครั้งครับ
สองครั้ง
อือฮึ
ครั้งแรกบวชที่ไหน
ว่าบ้านไร่ครับ
นี่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับบวชอยู่กี่เดือน
ครับครับ อ๋อไม่นานนะเราเราประมาณอยู่สองเดือนประมาณสองเดือนวีซ่าตอนนั้นไม่ประมาณสองเดือนเบิกประมาณ
ไม่
สองอาทิตย์ฮะบวชฮะบวชบวชมา
บวชบวชประมาณสองอาทิตย์
มาสองอาทิตย์
จากนั้นบวชครั้งที่สองเมื่อไหร่
เอ่อแปดปีที่แล้ว
ไปบวชงานอะไร
เอ่อสมเด็จธิริยมุนีอ่า
อ่า สมเด็จธีรยาน
วัดเทพศิริน ธิริธิริยมุนี
ในวัด
วัดเทพศิริน
วัดเทพศิริน
ครับ
บวชกับท่าน
บอกกับท่านท่านพาไปฮะ
ครับ
พาไปอินเดียครับ
เอ้ย เราเล่น ปกติแล้วมาเมืองไทยทำอะไรอยู่เมืองไทย
อาชีพผมก็สมัยก่อนก็ขายของ
ขายของ
อ่าแล้วก็ขึ้นมีลงลงเสร็จแล้วเราก็เคยลำบากลำบากแล้วก็เราก็ชอบพระอยู่แล้ว
อ่า อ่า
แล้วก็มาจับพระอะฮะ
ครับ
แล้วสมัยก่อนมันไม่มีการใช้หลักวิทยาศาสตร์มาดูพระเครื่องเนาะ
ครับ
ก็มีต่ำเขาว่าคุณต้องผ่านคนนี้ผ่านคนนั้นผ่านวงการนี้เขาบอกว่าแท้ก็คือแท้ปลอมก็คือไม่ได้เลย กลายเป็นปัญหาที่เราถืออยู่ทุกปลอมปลอมทุกองค์อ่ะไม่มีแท้เลยไม่มีแท้
เล่นไปเล่นมาพระที่เรามีอยู่ปลอมทุกองค์
ใช่ ตอนทุกองค์แต่ไปเราเราเราใช้ตาเราดู
ครับ
เราไม่ใช่ฟัง
อ่า
เราก็ค่อยๆศึกษาไป
ครับ
แล้วก็ศึกษาพระเรา
เราเล่น
ขณะที่เราเอาพระมาล้าง
อ่า
ใช้น้ำยาล้างทุกอย่าง
ครับ
ทุกวิธีอย่าดูว่าคนไหนเหนือไม่เปิดหรืออะไรอ่ะ
ครับ
เหนือไม่เปิดคืออะไรเข้าใจไหมเราก็ไม่เข้าใจเขาพูดอะไรเราไม่ได้อะไร
เขาไม่อธิบายให้เราฟัง
ไม่ทำมาอธิบาย
เขาบอกแค่เนื้อไม่เปิดนะไม่เปิดเท่านั้น
ก็ เหนือไม่เปิดยังไม่ใช่นะเหนือไม่ถึง
ครับ ครับ
นะ พิมพ์ไม่ใช่
ครับ
อืมสมเด็จไม่ใช่อย่างนี้โอ้มีแต่อย่างเงี้ยมีแต่เจอใช่ไหมมีแต่อ่ะผ่านมาผ่านไปมีแต่อย่างเงี้ยกลายเป็น
มีแต่คำตอบคำนี้ ครับ
คุณต้องรู้ตัวเอง
ครับ
คุณต้องศึกษาตัวเอง
ครับ
ศึกษาก็ดูหนังสือมั่งศึกษาของเขามั่งของเรามั่ง
ครับ
ที่มือเราเนี่ยของแท้ไม่แท้คุณต้องรู้เอง
ครับ
อ่าผมก็ต้องมาสัมภาษณ์แต่ตอนนี้มันง่ายแล้วตอนนั้นเราเล่นไม่มีใครมีแต่ท้ออย่างเดียวมีแต่พูดแล้วเราจิตใจเรา จิตใจเราไม่สบายทันทีนะพูดถึงเรื่องคือ
อ๋อเขาเขาพูดอย่างเดียวแต่ก่อนนู้นเขาพูดเก๊แท้อย่างเดียวไม่อธิบาย
ย่าไม่มีไม่อธิบายเราไม่มีอะไรใครอธิบายอ่ะ
ครับ
ถ้าเคยเดินผ่านเดินเดินเดินทางนี้ทุกวันนี้ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะ ทุกวันนี้ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะต้องต้องผ่านวงการนี้องค์การนี้เขาบอกว่าแท้ก็แท้องค์การนี้บอกว่าไม่แท้ก็คือจบ
อ่า
ก็กลายเป็น ปัญหา
กลายเป็นปัญหา
เป็นปัญหาปัญหาใหญ่ด้วย
ครับ
ปัญหาใหญ่ด้วย
อ้าวเราเล่นทุกวันนี้เก็บผ้าอะไรบ้าง
สารพัด
ทำไม
ทุกอย่าง
ทุกอย่างขายได้เหรอ
ต้องขาเก่านะต้องเก่า
ต้องเก่า
ต้องเก่าเราเราถือว่าเก่าเราถือว่าเราไม่ได้เน้นว่าแท้หรือไม่แท้ผมว่าเพราะว่าต่างคนต่างเกิดไม่ทัน
ต่างคนต่างเกินไม่ทัน
แต่พระ คือไม่ทันใครทันอ่ะ
ครับ
ร้อยกว่าปีใครทันอ่ะ
ครับผม
ร้อยกว่าปีก็ตายหมดแล้วอ่ะ
ครับ
นะ
เราเล่น มีปาฏิหาริย์พระเครื่องที่เก็บไว้
ปาฏิหาริย์อ่ะ
อ่า
ปาฏิหาริย์ส่วนตัว
ครับ
เกี่ยวกับพระเครื่องที่ผมห้อยอยู่แล้วเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรสักอย่าง
ใช่
เอ่
เอาถูกหวยดีกว่า
อ ผมผมเน้นอย่างนี้ดีกว่าผมตั้งแต่ ผมเคยรอดชีวิตมาหลายครั้งฮะในในการขับรถแล้วเกิดอุบัติเหตุแล้วก็รอด
ครับ ครับ
แต่ไม่ได้ชนนะ
รอด
รอดแบบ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 
เส้นยาแดนผ่าแปด
ได้ประมาณนั้นฮะเป็นวินาทีฮะ
ครับ ครับ
ถ้าผ่านก็ผ่านไม่ผ่านก็คือตาย
ครับ
อ่าเคยผ่านอย่างนั้นมาแล้ว
ครับ
เราไม่รู้ว่าเกี่ยวกับพระเครื่องหรือเปล่าเราพูดตามความจริงนะเราไม่ได้ว่าว่าเพราะว่าผมชอบพระเครื่องไม่ได้เน้น ใครๆก็ชอบพุทธคุณแต่พุทธคุณนี้ไม่ใช่มาโดยที่ว่าเราไปทดลองได้
ครับ แต่นี้
เราทดลองไม่ได้
คนคนสิงคโปร์แขวนพระเครื่องเน้นพุทธคุณด้านไหน
คนสิงคโปร์เนี่ยบางคนนะบางคนแล้วแต่พูดทุกทุกคนไม่ได้บางคนเขาเน้นคือกระแส
บางคน
กระแสองค์การไหนบอกว่าพระอะไรดีเขาก็ตามไป
ตอนนี้หลวงพ่อพัดดังก็กระแสดัง
อ้าวหลวงพ่อพระดังดังหลวงพ่อรวยดังดัง
หลวงพ่อรวย ก็เล่นตาม
แล้วเล่นต่ำแท้ไม่แท้ก็ไม่รู้เขาว่ามี cer ก็คือเขาเขารับแล้วอ่ะเขาให้มี cer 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 ที่ บางเจ้านะไม่ใช่ทุกเจ้านะอ่าบางเจ้า
เขายอมรับเฉพาะใบรับรองมาตรฐานของบางเจ้าเท่านั้น
บาย บางเจ้าเท่านั้นครับ แต่ถ้าไม่เกี่ยวข้องกับพวกนี้เขาก็ จบ
ครับ
จบเลยจบก็ถือว่าเป็นปลอมทันที
พระยอดนิยมที่ชาวสิงคโปร์นิยมถ้าเป็นเกจิเป็นใคร
โอ
พระเกจิยุคเก่า
้ยยุคเก่าเหรอ ยุคเก่าก็ทุกทุกอาจารย์ฮะทุกอาจารย์ฮะโยโย่
คนสิง
คนที่เล่นเป็นก็เป็นฮะคนที่เล่นเป็นก็คนที่เล่นไม่เป็นก็คือคือคือต้องเข้าใจพระเครื่อง
คนสิงคโปร์
อยู่ที่ว่าตัวเขาเนี่ยเขามาสัมผัสพระเครื่องช่วงไหน
ครับ
นะแต่ละคนประสบการณ์จะไม่เหมือนกัน
ครับ
นะคือแล้วเขาชอบพระเครื่องเหมือนผมผมชอบพระเครื่องผมชอบเก่ามาก่อน
อ่า
เก่าต้องมาก่อน
ครับ
อ่าใหม่ผมเฉยๆอ่ะ
ในสิงคโปร์พระเกเยอะไหม
<laughs> คำนี้พูดยากเราดูไม่หมดเราจะพูดคำนั้นไม่ได้เราไม่ได้ดูหมดนะว่าแต่ว่าพระเก๊มันดูง่าย
พระ
พระเก๊ดูง่ายพระเก๊
ในในสิงคโปร์มีการขายซื้อขายพระเก๊เหมือนเมืองไทย
อ๋อแต่บอกว่าตลาดพระมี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 ร้านขายมีร้านขายก็มีมีมีก็คือร้านขายสมมติเขาจะต้องเน้น
ครับ ครับ
cer ฮะต้องเน้น cer ถ้าไม่มี cer เขาก็อยู่ไม่ได้
ร้านขายเน้นใบเซอร์
ไร cer ครับต้องมี ต้องมีผูกพันกับ อ่าองค์การองค์กรที่นี่อืมองค์กรใช่
องค์กร องค์กรในประเทศไทย แต่นี้
ถ้าไม่ผูกพันเขาก็ ผู้ซื้อก็ต้องว่าชัวร์ว่าพระองค์นี้แท้ไหมมาจากไหนมีใบรับประกันจากองค์การนี้ไหมอ่าถ้าไม่มีก็คือถือว่า
ครับ ครับ
ปลอม
ปลอม
เขาเข้าใจกันอย่างนั้น
ครับเอาให้ข้อคิดสำหรับวงการพระเครื่องเมืองไทยนิดนึงว่าควรจะพัฒนาปรับปรุงยังไงถึงไปเป็นมาตรฐานจริงๆ
อ้าว ซึ่งซึ่งเราพูดถึงว่าพระ อ้าวอีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าพระเครื่องมีแค่ยี่สิบกว่าองค์สมเด็จวัดระฆังมีแต่ยี่สิบกว่าองค์ส่วนที่แท้นั้นคือปลอมหมด
ครับ ครับ
แต่ส่วนที่ของผมเนี่ย แท้เยอะ
อ่า
แท้เยอะปลอมดูไง
มีมากกว่ายี่สิบหก
โอ้หลายล้านน่ะ หลายสิบล้านน่ะผมไม่รู้อะความรู้สึกผมนะนี่คือความรู้สึกไม่ไม่ได้เกี่ยวกับเถียงกันว่าถูกหรือไม่ถูก
ครับ ครับ
อ่าแล้วความรู้สึกว่า ทุกวันนี้ยังไม่มี Big Data มารวมกันว่า พระสมเด็จมีกี่องค์
ครับ
มีแต่พูดปลอมไม่ปลอมแท้ไม่แท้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 เราวิทยาศาสตร์เขาก็ยังไม่รับไม่ยอมรับแล้ว
ครับ
นะเราวิทยาศาสตร์เขาไม่ยอมรับเราก็ไม่ต้องคุยแล้ว
ครับ
อ้าวต่างคนต่างอยู่อยู่คนอยู่ของคุณเราอยู่ของเราแต่ผมมองว่าผมมองว่า
ครับ
พระที่คนที่เล่นเล่นพระสมเด็จที่เขาบอกว่าปลอมๆเนี่ย
ครับ
มี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ทั่วประเทศไทย
มีเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
มีไหมนี่คุณบอกเองนี่มีไหม
ครับ
มีไหม มีไหมเขาบอกว่าปลอมมาแต่คุณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือพระปลอมอยู่อ่ะ
อ่า
อ่า แล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ เขาเขาถือพระของเขาเขาบอกว่าของเขาแท้แล้วของคุณนั้นปลอมหมด มองภาพออกป่ะอ่า
ก็ มีข้อมีข้อถกเถียงกันว่าของใครปลอมกันแน่
ไม่ไม่ไม่จบไม่จบอย่างนี้ไม่จบอย่างนี้ไม่จบทะเลาะกันแบบทะเลาะกันเปล่าๆนั่นนี่คือวางวิธีการก็คือทำให้ดีขึ้นก็ต้องมีการร่วมมือกัน
เออ ครับ ครับ
แล้วทำให้ถูกทางแค่นี้เอง
ครับ
แค่นี้เองหรือที่ว่า อ้าวสมมติว่าสิบคน เก้าคนเก้าคนความคิดเดียวกันแต่ไม่ร่วมมือกัน
ครับ
หนึ่งคนเขามีสมองเขามาปาดให้ทุกคน อยู่ด้วยกันไม่ได้ แล้วเพื่ออะไรอ่ะสิบคนเก้าคนอยู่ด้วยกัน อยู่ไม่ได้ หนึ่งคน control ทุกอย่าง มันไม่เป็นอย่างนี้สถานการณ์ตัวเป็นอย่างนี้อยู่เป็นอย่างนี้อยู่นี่ต้องยอมรับความจริงนะยอม
ครับ ครับ ในสิงคโปร์มีร้านพระเครื่องกี่ร้าน
ความจริง โอ้ ผมไม่เคยไปนับนะแล้วผมก็ไม่เคยสนใจผมไม่เข้าไปเดินด้วย
เพราะอะไร
อ๋อคนละแนวเนาะ
คนละแนว
อ่าคนละแนวฮะอันนี้คือคนละแนว
มี อ่าคนสิงคโปร์มีการตั้งตัวเป็นเซียนพระไหม
ผมไม่รู้อ่ะ
ไงถามจริงจริงว่า
จริงไม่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 รู้อ่ะเขาเขาเซียนคือเรื่องของเขา
มันต้องมีมีเซียนไหม เขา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 เรียกเราเล่นว่าเซียนไหม
เออเขาเรียกผมเซียนปลอมอ่ะ หลอกลวงหลอกลวงอ่าเรียกว่าหลอกลวงอ่าหลอกลวงชาวบ้าน
ครับ
อืมทุกวันนี้เขาเรียกว่าผมหลอกลวงชาวบ้าน
อืม
อืมแค่นี้เองแต่เราก็ จิตใจเราก็เออเราเรารู้สึกเราไม่ได้หลอกก็โอเค
อ่ะกระแสข่าวเรื่องพระสมเด็จในเมืองไทยที่เป็นข่าวใหญ่ วงการพระในสิงคโปร์มองว่าไง
วงการผ้าเขามองว่าคุณโดนจับคุณก็ขายผ้าปลอม คือเป็นอย่างนี้ เขามีกระแสเขาผ่านกันเขาไม่รู้ความจริง เขาไม่รู้ความจริงเขาไม่
ในสิงคโปร์ไม่รู้ความจริงเหรอ
ไม่รู้กี่คนรู้ความจริง
อ๋อเขาส่งข่าวโดนจับไปข่าวเดียว
เขาเดียวก็รู้ว่าคุณคุณ
โดนจับ
โดนจับ
แต่ข่าวไม่โดนจับ
ตำรวจจับ ตำรวจจับคนเพราะว่าคุณขายพระปลอมอ่าแค่นี้เองจบ
อ่า แค่นั้นเอง
จบจบเลย
เขาเขารู้แค่นั้นเอง
อันนี้เองเขาเขาก็เชื่อ
เขาไม่ดูต่อ
แล้วไปดูต่อแล้ว
โอ้เฮ้ย
อ่า
นี่เป็นข้อเสียนะครับ
อ่าเพราะว่าเพราะว่าคุณไม่ใช่กลุ่มเขา
อ่า
กลุ่มเขาเขาเขาแบล็คลิสต์คุณแล้วเขาจะมาดูคุณทำไม
อื
เออคุณโดนโดนแบล็คลิสต์แล้วคุณคุณตายก็คือวงกันเนี่ยตายหมด
ม อ่า
เพราะว่าคุณอยู่ในวงอยู่อยู่ในอยู่ในส่วน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
คุณชอบเล่นแบบหลักวิทยาศาสตร์
เออ
ต้องมีความจริงมาประกอบ
ต้องมีความจริงประกอบเป็นหลักวิทยาศาสตร์มาประกอบ
ประกอบ ประกอบคุณก็เดินทางมาตรงนี้อยู่
อ่า
ใช่ไหม
แต่กลุ่มนี้ได้การเป็นกลุ่ม
แต่
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ของเขาเล่น
ก็ไม่ถึงว่าถือว่าทุกคนแต่ว่าถือว่าคนที่ถือผ้าแบบนี้
ครับผม ครับมี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ประมาณน่ะผมบอกว่าทุกใครไม่มีอ่ะผมไปที่ไหนก็เอ้ยมีสมเด็จให้ดูใช่ป่ะ
ครับ
แต่ เวลาเขาบอกว่าสมเด็จให้ดูก็หมายถึงว่าเขาจะปล่อยให้คน ผมก็กลัวดูเหมือนกันดูแล้ว เอาเปล่าใช่ป่ะ
ครับ
แล้วไปบีบราคาเขาก็ไม่ดี
ครับ
อ่าแต่บางทีเราเอาเขาก็เปิดราคาสูงๆเราก็ไม่เอา
ครับ
อ่ากลายเป็นเรารู้ถ้าเจ๊จะไปดูเนี่ยมีบางคนจะเอาพระมาให้ดูกลายหมายถึงว่าเขาจะขายให้คนถ้าเข้าใจกันอย่างนั้น แต่ถ้าให้ชมชมเฉยๆนะนี่คือเขาคุยกัน อ่ามันก็มีหลายอย่างฮะหลายหลายหลายอย่างมามาประกอบกันฮะเราก็พูดไม่พูดไม่หมดหรอกแต่บางที
แต่ละองค์กรควรทำไงตอนนี้ บ้านหลักบ้านเมืองไทยเนี่ย
โอ้ตอนนี้เราก็สนใจพระเครื่องของเราเองเนาะตอนนี้เราพระเครื่องของเราไม่มีราคาพระเครื่องของเราเองถือว่าแถก็ไม่มีราคาอยู่ดีอะ
ครับ
แถก็ไม่มีราคาอยู่ดีเราพูดตามความจริงเลย
ครับ
แถก็คือถือว่าปลอม ไม่รู้ปลอมปลอมแท้แท้ก็ดูเอาเอง แต่ผมก็จะทำให้ราคามีต้องอยู่ที่ว่า ทุกคนมารวมกัน ทุกคนมาอยู่ในวงการเดียวกัน กลุ่มเดียวกันอยู่ในกงองค์การเดียวกัน
ครับ
นะต่างคนต่างเล่นต่างคนต่างแล้วก็เปิดให้ทุกคนเข้ามาอ่ะอย่างนี้ก็ราคาจะเปลี่ยน
ครับ
เหมือนเหมือนมาร์ทอ่ะช่วงหนึ่งไม่มีมาร์ทมาร์ทหนึ่ง แผ่นหนึ่งห้าสิบบาทยังมีคนซื้อครับ ใช่ป่ะช่วงหนึ่งใช่ไหมแรกๆนะ
ช่วงหนึ่ง ครับ
อ่าในในโควิดอ่ะโควิดไม่มีของอ่ะที่ไหนก็ขาดตลาดอ่ะอ่ะเหมือนของก็ขาดราคามีของมีเยอะไม่มีใครเล่นก็ไม่มีราคา
ครับ
ของมีเยอะแต่ทุกคนมาเล่นทุกคนมาเออสนใจอยากได้
อ่า
ราคาก็ขึ้น ธรรมชาติ
ครับ
อ่า
นี่คือข้อคิดเสียงสะท้อนจาก Lawrence Tan
ครับผม
ไม่ใช่เซียนพระนะครับเป็นผู้
ไม่ใช่เซียนผมไม่ใช่เซียนผมชอบพระเฉยๆผมไม่ใช่เซียน
เซียนพระภาษาสิงคโปร์ว่าไง
เซียนพระหรอเซียนเซียนอ่าไผ่เซียน อ่าไผ่เซียนแล้วจิงกังนะจิงกังไผ่เซียน
ไผ่เซียนนะครับเป็นภาษาจีนกลาง
ไผ่เซียน อ่าไผ่ไผ่ก็คือ amulet นะพระ อ่าพระเป็นไพ่อ่ะไพ่ไผ่อ่ะไผ่อ่า 佛牌เซียนอ่ะเซียนก็คือเซียนนะเซียนก็คือเซียนอ่าเซียนครับ
ฮะ ไผ่ไปว่าของเก่า ใช้คำว่าเซียน อ๋อแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
อืมสวัสดี